เมื่อหนุ่มที่ชอบสาวแหนมเป็นชีวิตจิตใจ ถูกมัลแวร์ที่ฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์แอบเก็บภาพตอนกำลังช่วยตัวเอง โดยฝีมือของแฮกเกอร์มือฉมัง เขาจึงต้องเลือกระหว่างทำตามคำสั่งที่ได้รับ หรือจะยอมถูกเปิดโปงความลับส่วนตัวอันน่าอับอายสู่สายตาสาธารณชน วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเว็บแคมมรณะ Shut Up and Dance หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Black Mirror เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่หญิงคนหนึ่งกำลังทำตามคำสั่งที่ได้รับจากใครบางคน มันส่งข้อความให้เธอนำบางอย่างซ่อนไว้ที่ยางรถด้านหลัง เมื่อทำสำเร็จเธอก็จากไปพร้อมกับเงื่อนงำภาพตัดมาที่เคนนี่พนักงานครัวพาร์ทไทม์ที่กำลังทำงานอย่างแข่งขัน และใช้ชีวิตประจำวันด้วยความน่าเบื่อ อย่างไรก็ตามเคนนี่ซื่อสัตย์ต่องานของเขา จนทำให้หลายคนที่เข้ามาใช้บริการรู้สึกประทับใจ แม้ว่าจะเป็นที่รักของลูกค้า แต่กลับกันเขาก็เป็นตัวน่ารังเกียจในหมู่เพื่อน หลังเลิกงานชายหนุ่มกลับบ้านตามปกติ แต่ที่ต่างไปจากเดิมคือหลังจะขึ้นไปยังห้องของตัวเอง ก็พบว่าแล็ปท็อปหายไป จึงไปคาดคั้นเอาคำตอบจากลินซี ซึ่งก็พบว่ามันอยู่กับเธอ เคนนี่ตวาดน้องสาวว่าอย่ามายุ่งกับของของเขา อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองแค่ยืมมาลงโปรแกรมดูหนังฟรีก็เท่านั้น ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเสียหายซะหน่อย อย่างไรก็ตามเคนนี่พบว่าแล็ปท็อปของตัวเองติดไวรัส จึงโหลดโปรแกรมลบมัลแวร์เถื่อนจากอินเทอร์เน็ต เพื่อล้าง Windows ให้กลับมาสะอาดดังเดิม ประเด็นคือเขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่า มีไวรัสอีกตัวที่ติดมากับโปรแกรมเถื่อน แฝงตัวเข้ามาในเครื่องและจับตาดูผ่านกล้องตลอดเวลา วันรุ่งขึ้นขณะเคนนี่ทำความสะอาดอยู่ในห้องรับรอง เมลิซ่าเพื่อนร่วมงานเข้ามาแซวเขาเป็นเชิงบอกว่าเธอรู้สึกดีด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่ต่างกัน ตกเย็นขณะชายหนุ่มถ่ายรูปตารางงาน เมลิซ่าเจ้าเก่าเข้ามาขอบคุณเขาที่วันนี้ช่วยงานเธอได้เยอะ และบอกว่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เรดและทอมที่อยู่ในเหตุการณ์จึงล้อเลียนเคนนี่ ซึ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ชอบใจและเดินหนีไป เมื่อกลับถึงบ้านเคนนี่เปลี่ยนไปใช้กลอนประตูเพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นจนน้องสาวถึงกับบอกก็ไม่เห็นต้องทำกันถึงขนาดนี้แต่พี่ชายพูดแดกดันว่าที่เขาต้องระวังตัวไว้เพราะในบ้านขโมยมันเยอะจากนั้นแซนดราผู้เป็นแม่ขอความเห็นจากลูกชายโดยถามว่าผมของเธอสวยไหมและเมื่อเคนนี่บอกก็มันดีงามเธอก็รู้สึกมั่นใจขึ้นและขอให้เขาอยู่บ้านเฝ้าน้องเนื่องจากตัวเองมีนัดเดทและจะกลับเข้าบ้านไม่ดึกมาหลังแม่ออกไปเคนนี่กินอาหารและดูทีวีอย่างสบายอารมณ์ขณะลินซี่นั่งเล่นมือถืออยู่ข้างๆโดยรายการที่ชายหนุ่มดูปรากฏเปลือนร่างของสาวสวยที่กำลังเต้นเย้ายวนส่งผลให้เคนนี่ฉวยโอกาสตอนน้องเผลอขึ้นไปบนห้องแล้วล็อกประตูอย่างแน่นหนาเพื่อทำกิจกรรมอย่างว่างนั่นก็คือเปิดหนังผู้ใหญ่และทุบแหนมอย่างเพลิดเพลินโดยหารู้ไม่ว่ากล้องบนแล็ปท็อปตัวเองกำลังบันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเขาทำความสะอาดมือและเช็คกลิ่นให้แน่ใจว่าไม่เหม็นฉุนประเด็นคือหลังจากกลับไปที่แล็ปท็อปเขาได้รับอีเมลจากใครบางคนที่อ้างว่าเห็นสิ่งที่เคนนี่ทำทั้งหมดโดยแนบวิดีโอมายืนยันให้รู้ว่านี่ไม่ใช่การกล่าวหากันลอยๆซึ่งสร้างความตื่นตระหนกแก่ชายหนุ่มเป็นอย่างมากจนต้องเอาเทปไปปิดกล้องไว้เพื่อความปลอดภัยโดยข้อความนั้นบอกให้เคนนี่ตอบกลับอีเมลด้วยการส่งเบอร์โทรและหากขัดขืนเราจะโพสต์วิดีโอที่น่าอับอายนี้ลงบนโลกโซเชียลท้ายที่สุดเคนนี่ก็ยอมส่งเบอร์ให้ด้วยความจำใจและพริบตาเดียวข้อความจากแฮกเกอร์ก็ส่งมาทางมือถือคำสั่งต่อมาคือให้เคนนี่เปิด จี พี เอส ไว้และชาร์จแบตให้เต็มเพื่อที่เขาจะสามารถติดต่อหาชายหนุ่มได้ตลอดเวลาแม้เคนนี่จะพยายามถามว่าเขาต้องการอะไรแต่แฮกเกอร์มางเมินคำถามนั้นพร้อมกับสั่งว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดและพวกเราจับตาดูนายอยู่ทุกอย่างก้าวทำให้เคนนี่รู้สึกหวาดระแวงและทำตัวไม่ถูกรุ่งเช้าความกังวลยังคงซัดโถมอยู่ในใจของเคนนี่เขาแอบหวังลึกๆว่าเมื่อคืนจะเป็นเพียงแค่การกลั่นแกล้งกันนำคำและแฮกเกอร์รายนั้นอาจเลิกตามราวีแล้วก็ได้อย่างไรก็ตามเมื่อถึงที่ทำงานข้อความใหม่จากแฮกเกอร์ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกมันเอาจริงโดยข่มขู่ว่าหากไม่ยอมทำตามคลิปของเขาจะว่อนอยู่ในโลกโซเชียลข้อความถัดไปมีลิงก์ จี พี เอส ระบุสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาต้องไปให้ทันภายในเที่ยงวันนี้แม้เคนนี่จะอ้างว่าตัวเองมีงานที่ต้องทำแต่อีกฝ่ายไม่สนใจและยังยืนยันคำเดิมดังนั้นเคนนี่จึงไปโกหกกับเมลิซ่าว่าเขารู้สึกไม่สบายและคลื่นไส้อย่างหนักเพื่อให้ตัวเองได้ลาป่วยหนึ่งวันชายหนุ่มปั่นจักรยานแข่งกับเวลาที่เหลือไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีหลังปั่นไปได้พักใหญ่ก็ได้รับข้อความเตือนอีกฉบับว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นและอย่ามาสายเด็ดขาดอย่างไรก็ตามเคนนี่มาทันเวลานัดหมายและพบว่าตัวเองอยู่ในลานจอดรถแห่งหนึ่งเมื่อเคนนี่รายงานว่าตัวเองมาถึงแล้วอีกฝ่ายก็บอกว่าให้รออยู่ตรงนั้นก่อนที่ชั่วอึดใจจะปรากฏหนุ่มผิวดำคนหนึ่งที่ขับรถนำของมาให้เขาถ่ายรูปเคนนี่และบอกว่าพวกมันสั่งให้ฉันทำแบบนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหนุ่มผิวดำคือหนึ่งในเหยื่อของแฮกเกอร์เช่นกัน เมื่อเคนนี่ถามว่าเขาต้องทำยังไงต่อไป อีกฝ่ายจึงบอกว่าทำตามที่พวกมันบอกทุกอย่าง และเมื่อเสร็จงานพวกมันก็จะปล่อยนายไป จากนั้นเคนนี่ได้รับข้อความให้ยืนยันเลขพัสดุบนกล่อง ทันทีที่เขากรอกรหัสก็ได้รับภารกิจต่อไป นั่นก็คือนำกล่องนี้ไปยังสถานที่ที่ระบุบน จี พี เอส โดยส่งให้ถึงมือคนที่อยู่ในห้องหนึ่งสองหนึ่ง แต่ด้วยความที่กล่องใหญ่เกินกว่าจะปั่นจักรยานไปได้ เขาจึงต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีโดยสารด้วยรถบัส ซึ่งระหว่างทางเคนนี่แอบดูของที่อยู่ข้างใน เผยให้เห็นเค้กธรรมดาก้อนหนึ่งที่จ่าหน้าว่าฉันรักคุณ นั่นจึงทำให้เขางุนงงกันไปใหญ่ว่าพวกมันต้องการอะไรกันแน่ เมื่อเคนนี่มาถึงโรงแรมเวเฮเวนเขาก็ขึ้นไปยังห้องหนึ่งสองหนึ่งทันที และพยายามตะโกนเรียกเจ้าของห้องอยู่หลายครั้ง แต่กลับถูกไล่ให้ออกไปไกลๆ นายคงมาผิดห้องแล้วเพราะฉันไม่ได้สั่งเค้กเลยสักชิ้น เคนนี่เลยส่งข้อความบอกแฮกเกอร์ว่าเขาไม่ยอมเปิดประตูให้ อีกฝ่ายจึงให้บอกก็มันเป็นของที่มินดี้ฝากมา และเมื่อชายหนุ่มทำตามปรากฏว่าคนที่อยู่ในห้องยอมเปิดประตูให้ง่ายๆ เขามีชื่อว่าเฮกเตอร์ ซึ่งถามถึงหญิงที่ชื่อมินดี้ว่าเธออยู่ไหนเคนนี่อธิบายว่าตนไม่รู้ เพราะทั้งหมดนี้ก็ถูกบังคับให้ทำ ก่อนแสดงข้อความในโทรศัพท์ให้เฮกเตอร์ดู แม้เขาจะอุทานว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เจอเข้ากับตัวเอง เพราะจู่ๆเฮกเตอร์ก็ได้รับข้อความทางโทรศัพท์ที่ส่งมาจากแฮกเกอร์ ทันทีที่เปิดอ่านเขาก็ตกอยู่ในความเครียดไปด้วยอีกคน ก่อนบอกกับเคนนี่ว่าตัวเองได้รับภารกิจให้ไปส่งเค้กยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเราต้องทำภารกิจร่วมกันตามเส้นทางที่ระบุใน จี พี เอส ที่พวกมันส่งมา ก่อนบอกว่าตัวเองได้รับพิกัดให้ไปเอารถคันหนึ่งที่จอดอยู่ในลานด้านนอก เวลาเดียวกันเคนนี่ได้รับข้อความบอกให้ไปกับเฮกเตอร์ แล้วนำพัสดุไปด้วย ซึ่งก็ทำให้ชายที่ถูกบีบบังคับทั้งคู่ต้องร่วมมือกันอย่างไม่มีทางเลือกเมื่อไปถึงลานจอดรถ เฮกเตอร์ควานหาทะเบียนรถตามที่พวกมันระบุ เผยให้เห็นรถรุ่น วี เจ็ดหกศูนย์ ดี เอช เอ็ม ที่หญิงปริศนาในตอนต้นเรื่องขับมาจอดทิ้งไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอคือหนึ่งในเหยื่อที่ถูกบีบบังคับไปทำเช่นกัน เฮกเตอร์เสนอให้เคนนี่เป็นคนขับ เนื่องจากตัวเองเพิ่งดื่มเหล้ามาหมาดๆอีกฝ่ายแย้งว่าตนเพิ่งหัดขับและยังสอบใบขับขี่ไม่ผ่านเลย สุดท้ายเฮกเตอร์จึงต้องลงมือเอง โดยให้เคนนี่ช่วยค้นหาเส้นทางที่พวกมันส่งมา นั่นก็คือถนนนอกเมืองแถวไฮวิคแคม และพวกเราต้องไปถึงก่อนบ่ายสอง ระหว่างทางทั้งคู่แลกเปลี่ยนเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ โดยเฮกเตอร์เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองนัดโสเพณีคนหนึ่งให้มาเจอกันที่โรงแรม เนื่องจากเขาเบื่อหน่ายเรื่องบนเตียงของภรรยาเต็มกลืน และต้องการมองหาความเร้าใจใหม่ๆในชีวิต ฉันก็เลยสมัครเข้าไปในเว็บหาคู่จนเจอเข้ากับมินดี แล้วพวกเราก็แลกรูปวาบวิวกัน สุดท้ายพวกมันก็ได้รูปแนมของฉันไปเป็นตัวประกันไว้แบล็กเมย์นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้ เพราะหากภรรยาฉันรู้ เธอก็คงหอบลูกหนีไปแล้วชีวิตของฉันก็คงจบเห่ เคนนี่เริ่มร้องไห้และเป็นฝ่ายเล่าให้ฟังถึงเรื่องน่าอาย พวกมันแอบถ่ายผมผ่านกล้องแล็ปท็อปขณะกำลังทำกิจกรรมยามว่างด้วยมือ และแฮกเกอร์ขู่ว่ามันจะส่งให้ทุกคนหากไม่ยอมทำตาม เฮกเตอร์ปลอบประโลมชายหนุ่มว่าจริงๆแล้วเรื่องที่นายทำมันโคตรปกติเลยรู้ไหม ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น ก่อนสังเกตเห็นว่าน้ำมันใกล้หมดเลยแวะเติมที่ปั๊มข้างเคียง เฮกเตอร์ขอให้เคนนี่ลงไปจ่ายเงินระหว่างนี้เพื่อประหยัดเวลา ก่อนที่เขาจะพบเข้ากับคาเรนโดยบังเอิญ ซึ่งเธอเป็นหัวหน้าสมาคมผู้ปกครองที่ลูกชายของเฮกเตอร์เรียนอยู่ และเมื่อเคนนี่กลับมา เขาก็อ้างว่าเด็กคนนี้คือหลานชาย และโกหกว่ากำลังเดินทางไปส่งเขาที่สถานีรถไฟแคนโลด เรื่องไม่คาดฝันคือคาเรนขอติดรถไปลงระหว่างทาง เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องขึ้นรถบัสหลายต่อ ซึ่งก็ทำให้ผิดแผนและต้องเสียเวลาเกินความจำเป็น ระหว่างทางขณะบทสนทนาเต็มไปด้วยความอึดอัด จู่ๆข้อความจากแฮกเกอร์ก็ได้ส่งมาบอกว่าคุณกำลังออกนอกเส้นทาง และตอนนี้เหลือเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีในการไปยังตำแหน่งที่ระบุ ดังนั้นเฮกเตอร์จึงเร่งความเร็วจนเกือบจะชนคนเดินถนนและรถที่สวนมาอีกหลายคัน ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อทั้งคู่ เนื่องจากคาเรนขอลงกลางทางเพราะหวาดกลัว จากนั้นเฮกเตอร์เร่งเครื่องด้วยความโล่งใจราวกับยกภูเขาออกจากอก โดยใช้เวลาเพียงไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงจุดหมาย จากนั้นข้อความของแฮกเกอร์บอกให้เปิดดูของที่ซ่อนอยู่ในเค้กทันทีที่เฮกเตอร์ล้วงเข้าไปก็พบเข้ากับหมวก แว่นกันแดด และปืนที่ห่ออยู่ในถุงพลาสติก เคนนี่ได้รับข้อความแจ้งว่าพวกเขามีเวลา ห้า นาทีในการตัดสินใจ ว่าใครจะเป็นคนขับและใครจะเป็นคนปล้น ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่รู้ได้ทันทีว่าภารกิจต่อไปคืออะไร เนื่องจากเบื้องหน้าของพวกเขาคือธนาคาร National Airlines เฮกเตอร์โบยว่าเขาจะเป็นคนขับเอง เนื่องจากเคนนี่ยังไม่มีใบขับขี่ ก่อนพูดเรียกขวัญคนที่กำลังหวาดกลัวด้วยการบอกว่าพนักงานธนาคารได้รับการฝึกอบรมให้มอบเงินสดในกรณีที่ถูกปล้นโดยไม่มีการขัดขืน ดังนั้นสบายใจได้เลยว่ามันง่ายดายกว่าที่คิด และถ้านายไม่อยากให้แม่เห็นคลิปรีดนอนที่ถูกปล่อยว่อนลง Facebook และ Twitter หรือถูกเพื่อนร่วมงานมองว่าเป็นไอ้พวกโรคจิตก็จงทำตามคำสั่งของพวกมันเดี๋ยวนี้ เคนนี่ทำใจอยู่พักหนึ่ง และคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการที่ถูกคนมองว่าเป็นไอ้บ้าหื่นกาม ดังนั้นเขาจึงหน้ามืดบุกเข้าไปในธนาคาร และใช้อาวุธปืนรีดไถ่เจ้าหน้าที่ ขณะเคนนี่ขี่รถตัวเองด้วยความประมาทอย่างไรก็ตามเสมียนยัดเงินใส่กระเป๋าและมอบให้เขาแต่โดยดีทำให้เคนนี่ได้เงินมหาศาลอยู่ในมือ ก่อนวิ่งไปขึ้นรถของเฮกเตอร์ที่จอดรออยู่และบึ่งหนีไม่คิดชีวิต เคนนี่ขอให้เฮกเตอร์ขับให้เร็วกว่านี้ แต่อีกฝ่ายบอกว่านั่นจะกลายเป็นจุดสนใจของตำรวจ ซึ่งวิธีนี้มันได้ผล เนื่องจากไม่มีใครเอะใจกับรถที่วิ่งเพียงแค่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อถึงที่หมายภารกิจสุดท้ายคือแฮกเกอร์บอกให้เอาเงินไปส่งยังพิกัดที่ระบุซึ่งอยู่ในป่าเบื้องหน้าและเคนนี่ต้องเข้าไปแค่คนเดียวส่วนเฮกเตอร์ได้รับคำสั่งให้เอารถไปทำลายนั่นทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกันจึงถือโอกาสกล่าวลาและขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีต่อกันมาตลอดเมื่อเคนนี่เดินเข้าไปในป่าก็สัมผัสได้ถึงความวังเวงพิกลก่อนเจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ยังจุดนัดพบก่อนหน้าเขาดึงโดรนออกจากกล่องแล้วเปิดเครื่องโดยบอกก็พวกมันสั่งให้ฉันบันทึกภาพยืนยันว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันจริงๆและเพื่อบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากนี้ก่อนถามว่าเคนนี่ได้นำเงินมาด้วยไหมเนื่องจากพวกเราต้องต่อสู้กันและผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลไปประเด็นคือเราต้องสู้กันเดี๋ยวนี้เพราะพวกแฮกเกอร์กำลังเฝ้าดูผ่านโดรนที่บินอยู่ดังนั้นหากไม่ทำเราจะถูกแชร์เรื่องราวทั้งหมดสถานการณ์บีบบังคับไปทั้งคู่ต้องทำร้ายกันอย่างไม่มีทางเลือกแถมข้อความที่ส่งมายังบอกว่าให้ฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งเคนนี่ชักปืนออกมาขู่ขณะถูกชายเบื้องหน้าพุ่งทำร้ายแต่สุดท้ายเขาก็เลือกจบชีวิตตัวเองเพราะไม่ต้องการฆ่าใครเรื่องตลกร้ายคือในปืนไม่มีกระสุนตั้งแต่แรกส่งผลให้ชายคนนั้นพุ่งเข้าใส่เคนนี่และเกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรงฝั่งของเฮกเตอร์ที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นและกลับถึงบ้านพยายามตรวจเช็คสถานการณ์ของครอบครัวว่ายังปกติดีอยู่หรือไม่แต่ข้อความสุดท้ายที่แฮกเกอร์ส่งถึงคือรูปมีมเยาะเย้ยซึ่งเผยให้เห็นว่าสิ่งที่เฮกเตอร์ทำทั้งหมดมันไร้ประโยชน์เพราะยังไงมันก็แชร์เรื่องราวของเขาอยู่ดีโดยเฮกเตอร์พบว่าภรรยาของเขานั่งร้องไห้ฟูมฟายหลังจากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าสามีแอบส่งรูปลับกับมินดี้และนัดไปเจอกันที่โรงแรมด้านของหญิงในตอนต้นเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเธอเป็นถึง ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ได้ถูกแชร์ว่าเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติจนกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่นอนว่าชีวิตของเธอหลังจากนี้คงต้องดิ่งลงเหวไปพร้อมกับถูกปลดจากการเป็นพนักงานดีเด่นและหลังจากหนุ่มผิวดำถูกแชร์ว่าเป็นพวกไม่รู้จักพอและนอกใจเมียก็ทำให้ถูกภรรยามองว่าเขามันสกปรกและน่าขยะแขยงสิ้นดีสุดท้ายมีเพียงเคนนี่ที่รอดชีวิตจากการต่อสู้และได้รับเงินรางวัลหลายล้านดอลลาร์ไปครองก่อนได้รับโทรศัพท์จากแม่ซึ่งปลายสายด่าทอลูกชายว่าแกไปทำอะไรมาเคนนี่มีคนบอกว่าเจอคลิปหลุดที่แกแอบเอารูปเด็กๆที่ร้านอาหารไปทำไม่ดีไม่ร้ายในห้องนอนทำไมแกถึงทำเรื่องน่าอับอายเช่นนี้รู้ไหมว่าลินซี่ต้องถูกเพื่อนตราหน้าว่าเป็นน้องสาวของไอ้โรคจิตจนไม่กล้าออกไปสู้หน้าใครแล้วเคนนี่ที่ทนฟังไม่ได้จึงกดวางสายก่อนเห็นว่าแฮกเกอร์ส่งรูปมีมเยาะเย้ยมาให้โดรนที่บันทึกภาพไว้ทั้งหมดรวมไปถึงกล้องบนแล็ปท็อปของเคนนี่ได้ถูกเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกพร้อมกับรถตำรวจหลายคันที่บุกเข้ามาจับกลุ่มผู้ร้ายฆ่าคนตายเคนนี่ถูกจับกลุ่มมากถึงสามข้อหานั่นก็คือทำอนาจารกับรูปเด็กสู่สายตาสาธารณชนบุกปล้นธนาคารและฆ่าคนตายอย่างเลือดเย็นแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีเรื่องดำมืดที่ซุกซ่อนอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเป็นความลับซึ่งไม่อาจเอาไปเปิดเผยให้ใครรู้ได้ความน่ากลัวอย่างหนึ่งคือทำให้เรารู้สึกว่าอันตรายในรูปแบบของมัลแวร์มันใกล้ตัวมากจริงๆไวรัสที่ติดมาจากอินเทอร์เน็ตที่พวกเราชอบดาวน์โหลดโปรแกรมเถื่อนบนเว็บต่างๆล้วนมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกแฮกเกอร์แฝงตัวเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวซึ่งสามารถล้วงข้อมูลได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการแชทในเว็บดักดูอีเมลหรือยึดครองกล้องเว็บแคมแล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้แบล็กเมล์หรือรีดไถ่ทรัพย์สินแลกกับการไม่ให้ถูกเปิดโปงและขู่ว่าจะนำคลิปไปประจานให้ได้รับความอับอายเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆหากเคนนี่ยอมรับความจริงตั้งแต่แรกและกล่าวขอโทษกับสังคมไม่ใช่ปล่อยให้ลุกลามบานปลายจนกรูไม่กลับเช่นนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่เคนนี่ต้องเผชิญย้ำเตือนให้เราตระหนักถึงความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ที่อาจเหลือน้อยลงทุกทีและไม่แน่ว่าเหยื่อรายต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Shut Up the Dance ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ แปดจุดสี่ คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ